เราก็ยังอยู่ในนิทานที่อัครมหาเสนาบดีของภูชราชา
ครับ
ได้พูดถึงคุณสมบัตินะของผู้ที่เป็นมหามนตรี ที่มีหน้าที่รับสนองพระองค์การ แนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับพระเจ้าแผ่นดินของตน แล้วก็แว่นแคว้นมาตุภูมิอันเป็นที่รัก และจะต้องมีคุณธรรม เป็นพงเผ่าสืบตระกูลเสนาบดีคือเป็นตระกูลดีนะคะ
ครับ
รอบรู้ในศาสตร์ต่างๆ ก็เป็นผู้ที่ต้องมีความซื่อสัตย์และอุทิศตนเองเพื่อกิจการในหน้าที่ของตน ไม่ว่างานนั้นจะยากเย็นแสนเข็ญปานใด ต้องเป็นคนที่มีมารยาทดีงาม รู้การอันควรและไม่ควรในโอกาสต่างๆ และจะต้องป้องกันพระราชาจากความเสื่อมเสียทั้งทั้งปวง
ครับ
ซึ่งเรื่องราวอันนี้เนี่ยอัครมหาเสนาบดีผู้นี้ก็เลยยกตัวอย่าง ถึงเรื่องราวของพระราชานันทะที่รับการปกป้องจากเสนาบดีชื่อพหุสรุต
ฮะ
ซึ่งขณะนี้เรื่องราวก็ได้ดำเนินมาถึงที่ว่าพหุสรุตเนี่ยไม่ได้ประหารนะคะราชครูท่านพราหมณ์นะคะ
ท่านพราหมณ์ ครับ
ตามที่มหาราชแนะนำที่สั่งเอาไว้
ฮะ
แต่เรื่องนี้ก็ยังปกปิดอยู่
ครับ
ก็มาเป็นเรื่องของพระโอรสล่ะ
อืม
ที่ไม่ฟังไม่ดูลางร้ายต่างๆเนี่ยออกไปล่าสัตว์ออกไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตออกไปทำบาปเนี่ยพูดง่าย
ครับ
ๆขณะที่พระราชบุตรเสด็จเข้าไปในป่าคือลางร้ายเนี่ยนะคะคุณจยุทธจะมีผลอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ผิดศีล
อืม
แต่ลางร้ายเนี่ยอาจจะไม่เกิด สำหรับผู้ที่มีศีลและตั้งมั่นอยู่ในความดี นะคะแต่ว่าพระราชบุตรองค์นี้เนี่ยออกไปทำชั่วออกไปล่าสัตว์ ก็ล่าสัตว์เป็นจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็ยังไม่หนำใจนะคะ เกิดไปทอดพระเนตรเห็นกวางดาวตัวหนึ่งสวยงามมากพระองค์ก็เร่งม้าส่งควบไล่ตามไปโดยเร็ว ลงเข้าสู่ป่าทึบ
ครับ
ข้าราชบริพารตามไม่ทัน แล้วก็เมื่อตามไม่ทันทำไงแล้วมันใกล้เย็นแล้วก็ควบม้ากลับพระนคร
อ้าว ก็เลยปล่อย
<laughs> นะคะ เออปล่อยไปเลยแสดงว่าพระราชบุตรนี้ไม่ค่อยเป็นที่รักเท่าไหร่
ราชบุตรหายเข้าไปเลย ฮะอ๋อ
ไอ้เจ้ากวางดาวก็วิ่งเร็วอีกติดที่ติดตามมาก็พลอยหายไปด้วย
ครับ
พระองค์ก็เลยหลงทางอยู่ในป่า ไม่นานก็ออกมาถึงทะเลสาบสวยงามมีน้ำใสสะอาด พระราชบุตรเสด็จลงจากหลังม้าและผูกไว้กับกิ่งไม้เสด็จลงไปดื่มกินน้ำด้วยความกระหาย แล้วก็นั่งพักเหนื่อยอยู่ใต้ต้นไม้ อันที่ทะเลสาบทุกแห่งนะสัตว์ทุกชนิดต้องมา ต้องมาต้องมากินน้ำ
ฮะ
ซึ่งรวมทั้งเสือโคร่งด้วยค่ะ
อืม
เพราะเสือโคร่งร่างกำยำย่างไกลมาจากป่า ม้าพระที่นั่งเห็นเขาก็ตกใจสุดขีดตะกุยตะกายสะบัดหลุดจากบังเหียนที่ผูกกับกิ่งไม้เพ่นโผนกลับไปพระนครโดยเร็ว
เหลือราชบุตรอยู่เพียงองค์เดียว
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวว่าเสือร้ายกำลังย่างก้าวเข้ามามาไม่ได้กินก็กินเนี่ยมนุษย์ตัวนี้แหละ
อืม
นะคะ ราชบุตรก็ เห็นกิ่งไม้อยู่ใกล้ๆเพราะนั่งพิงต้นไม้อยู่นะคะก็กระโจนคว้าและไต่ขึ้นไปอยู่ที่สูง
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าเสือมันจะขึ้นไปได้หรือเปล่า ขณะที่กำลังนั่งอกสั่นขวัญแขวนอยู่หมีใหญ่ตัวหนึ่งก็ตะกายไต่เดี้ยขึ้นไปบนต้นไม้
ฮะ
พระราชบุตรแลเห็น ก็ตกใจแทบสิ้นสติ ลำพันว่าตัวเอ้ยกรรมของกูแท้ๆเออคงที่อดตายแน่ๆ
หนีเสือปะหมี ครับ
พญาหมีเห็นเขาก็กล่าวปลอบโยนด้วยความกรุณาว่ายุพราช อย่าทรงตกพระทัยเลยข้าเป็นมิตรของพระองค์ โปรดวางพระทัยเถิดข้าไม่ทำร้ายพระองค์หรอก แล้วก็อย่าไปกลัวเสือนั่นด้วย มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
งงเลยนะฮะราชบุตร
เออราชบุตรก็สบายใจ โอ้พญาหมีผู้ทรงพลังข้าหนีร้อนมาพึ่งเย็น ขอได้โปรดช่วยได้เถอะ พญาหมีก็กล่าวปลอบโยนไม่เกรงกลัวตอนนั้นก็ค่ำลงค่ำลงนะคะเสือร้ายมันก็เฝ้าอยู่แหละ เดินป้วนเปี้ยนอยู่ใต้ต้นไม้ แงนหน้ามองขึ้นมาบ่อยๆแล้วก็มือปีนป่ายแล้วก็ขึ้นไปถึง
ฮะ
ตอนนั้นเจ้าชายก็เริ่มง่วงละเพราะเหนื่อยเพลียมาตลอดวันก็นั่งสับประงก หมีใหญ่ก็บอกว่าอริยบุตรท่านง่วงแล้วระวังเผลอล่วงลงไปข้างล่างเจ้าเสือหิวนั่นน่ะกำลังคอยอยู่ ขยับมาที่ข้านั่งสิแล้วก็หลับพิงอกข้าข้าจะคอยดูไม่ให้ท่านตกลงไป เจ้าชายไต่ขึ้นมาที่หมีนั่งอยู่ก็ซบอกลงพิงอก หลับสบายเลยนะฮะ เสือร้ายพอเห็นไอ้เจ้าชายหลับก็บอกว่า หมีเอ้ยเจ้าไม่รู้เหรือว่าไอ้พลานผู้นี้เนี่ยมันเข้ามาล่าสัตว์ในป่า มันต้องทำร้ายเราแน่ๆอยู่แล้วล่ะ
อืม
ตอนนี้มันกำลังจนแต้ม เจ้ากลับไปให้ที่พักพิงแก่มันให้มันซบอกหลับสบาย จำไว้เถอะ ขึ้นชื่อว่ามนุษย์เนี่ยมันไร้ความกตัญญู
อืม
ท่านจึงกล่าวไว้ว่า สิ่งที่เป็นสันดานปกติของสัตว์ไม่ใช่เป็นสันดานปกติของมนุษย์ มนุษย์และสัตว์คิดกันคนละทาง
อืม
นะฮะ
ครับ
ก็ หมีก็บอกบอกว่า เอ่อ คือท่านกับข้าเนี่ยคิดกันคนละอย่างกัน คือที่ข้าพูดเนี่ยนะไม่ได้เข้าข้างสัตว์ เข้าข้างเสือลิงงูที่ไหนหรอก คือแต่ว่า เจ้าคนนี้เนี่ยนะจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ชายผู้นี้มาขอความช่วยเหลือจากข้า จะผลักลงไปได้ยังไง การฆ่าคนที่หาความผิดไม่ได้นะเป็นบาป
ครับ
โบราณก็กล่าวไว้ว่าคนผู้ทรยศต่อความไว้วางใจของเพื่อน และฆ่าผู้หาความผิดไม่ได้ ย่อมไปสู่ขุมนรกอันทรมานชั่วกัปชั่วกัลป์
อืม
ด้วยเหตุนี้ข้าไม่ทรยศต่อเขาหรอกนี่เป็นคำพูดของหมีนะคะ
ครับ
เจ้าเสือก็บอกว่าโอ้อย่าหวังเลยว่ามนุษย์เนี่ยมันจะดี นะมันไม่คิดตรงๆอย่างนี้หรอกเหวี่ยงมาเถอะข้าจะได้ขย้ำมันไปแล้วก็ไปเสียต่างคนต่างไปนายอย่าไปเชื่อ ทีนี้ก็บอกก็ก็บอกว่า หมีเขาก็ไม่ยอมก็บอกเขาไม่ยอมทรยศต่อสหาย
ครับ
เวลาก็ล่วงมาพระราชบุตรก็ตื่นหมีก็เลยบอกว่าอ่ะราชบุตรท่านก็พักผ่อนมาเต็มที่แล้วบัดนี้ข้าง่วงเต็มทีแล้ว ขอหลับสักงีบเถอะท่านจงคอยเฝ้าระวังให้ดี ตกลงเจ้าชายรับคำ
ครับ
พอกำชับกำชาแล้วหมีก็หลับไป พอเสือเห็นหมีหลับก็พูดกับเจ้าชายว่าราชบุตรอย่าไปไว้ใจไอ้หมีนั่นนะ มันน่ะมีกรงเล็บอันแหลมคมพร้อมที่จะทำลายท่านในทุกเมื่อมันตบทีเดียวท่านก็ตกลงมาแล้ว ท่านไม่รู้หรอกว่าที่มันช่วยเหลือท่านในพ้นเงื้อมือข้านั้นน่ะ ที่แท้มันจะกินท่านซะเอง
อืม ฮะ
นะมันหลอกเพราะฉะนั้นจงถีบมันลงมา
ครับ
ข้าจะกินมันแล้วก็จะจากไปท่านก็ได้กลับบ้านกลับเมืองท่านว่าไงตัดสินใจเร็วๆถ้าข้ากินหมีตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ราชบุตรได้ฟังตอนนั้นเห็นชอบได้ทันทีแต่ถีบหมีตกลงมาทันทีเลย
มันไม่ต้องคิดอะไรเลย
ไม่ต้องคิดอะไรเลยเอาตัวรอดเลยไม่นึกถึงบุญคุณเลย
มัน มันทำเสียชื่อมนุษย์อย่างพวกเราจริง
ค่ะ
ฮะ
แม่แอนอ่านถึงตรงนี้อายอายก็เอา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 มือปิดหน้าและแอบอ่าน
ฮะ ฮะ ไม่กล้าให้หมีเห็นหน้าตอนนี้
<laughs> อายจริงๆเลย
ครับ
นะคะ แต่หมีเขาว่องไวค่ะ
ครับ ทีปุ๊บ
เอาเท้าเกี่ยวกิ่งไม้ไว้ได้ทันทีปั๊บก็ตื่นเลย
ชัว
ฮะ เขาไม่หล่นถึงพื้น
เหมือนหนังจีนนะ
แต่ก็ห้อยตองแต่งอยู่นะหมีนะตัวหนักนะคะ
ครับ
เจ้าชายเห็นหมีไม่ได้เป็นอันตรายตามที่คาดไว้ก็ตกพระทัยอย่างยิ่ง หมีก็เลยบอกโอ้คนชั่วช่างเลวทรามซะนี่กระไร
ฮะ
แม่ตอนนี้ไม่อยากอ่านต่อเลยอายอาย
ครับ
ถูกหมีด่า นะ
ด่าไปเลยฮะอาจารย์
<laughs> ทรยศต่อมิตรได้ลงคอช่างอกตัญญูซะนี่กระไรนะเจ้ามนุษย์
ฮะ อืม
และอย่าเป็นอย่างมนุษย์
ครับ
สัตว์ทั้งหลายจงอย่าเป็นอย่างมนุษย์
ฮะ
เจ้าจะตกใจไปทำไมข้าไม่ฆ่าเจ้าหรอก แต่ตัวของเจ้าเองนะจะได้รับผลกรรมที่ก่อขึ้นในครั้งนี้ นับแต่นี้ไปเจ้าจงเป็นคนบ้า ท่องเที่ยวพเนจรอยู่ในป่านี้แล้วก็พร่ำอยู่แต่คำว่าสะเสมิลา เถอะ
ฮะ
นะให้ท่องไปในสะเสมิลา
สัตเสมิลา
เออ หมีนี่ถ้าเป็นทางพุทธศาสนาเราต้องเป็นหมีพระโพธิสัตว์แน่ๆนะ
อุตส่าห์มาช่วย ไม่คิดทำร้าย
พอรุ่งอรุณเสือร้ายดูว่าไม่ได้กินแน่ๆก็อ่าก็ไป
ไปละ ครับ
พญาหมีก็หลังจากสาบแล้วก็กลับเข้าถ้ำเจ้าชายคนนี้ก็เลยเสียสติเดินกระเซาะกระเซิงอยู่ในป่าพร่ำแต่คำว่าสะเสมิลาไปเรื่อยๆวงเล็บสมน้ำหน้า
ครับ อืม สัตเสมิลา
ในในในหนังสือเขาไม่มีนะคะ
อ๋อ
<laughs> ถ้ามีคำว่าวงเล็บคือแอนพูดเอง
ครับ
<laughs> เดี๋ยวท่านอาจารย์ศักดิ์ศรีท่านฟังอยู่
ครับ
นะคะก็เลยบอกว่า คนนี้เป็นบ้าไปแล้วนะแล้วก็แอนก็เลยคิดว่าสมน้ำหน้า
ครับ
โซหน้าหน้า
ฮะ โสหน้าหน้านะฮะ และเนี่ยนะฮะ ก็คือสิ่งที่ สอดแทรกเอาไว้ในเรื่องของวิกรมจริตนะครับ เป็นนิทานซ้อนนิทาน ซึ่งเป็นนิยายภาษาสันสกฤต ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์ศักดิ์ศรี ย้ำนดา ท่านได้แปลและเรียบเรียงเอาไว้นะครับ น้องๆเด็กๆที่ติดตามฟังรายการอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ต้องเป็นไงฮะ เป็นอาดีกว่านะครับ อาชยุทธก็อยากจะฝาก เด็กๆทุกคนนะครับว่าความกตัญญูนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ความอกตัญญูนั้นเป็น สิ่งที่ไร้คุณธรรมแล้วก็เป็นเรื่องของคนไม่ดีนะครับ แล้วก็อย่าได้เสียจริตอย่างที่ หมีตัวนี้เนี่ยได้สาปแช่งเจ้าเจ้าชายองค์นี้ไว้นะฮะเพราะว่าความอกตัญญูที่แสดงออกโดยทันที เพียงเพื่อเอาตัวรอดนะอาจารย์ นั้นคนเราทุกวันนี้เนี่ย ถ้าเพื่อเอาตัวเองรอดคนอื่นเดือดร้อน จะแบบวายป่วงอย่างไรก็ไม่สนใจอันนี้ขาดคุณธรรมอย่างยิ่ง ก็ฝากกันเอาไว้นะครับ